โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน แล้ววันนี้เราอยู่กันในช่อง TNP GAME นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่ในเกม ดัมมี่เเลนด์ นะครับทุกคนก็ มาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้ก็มีทุนที่ สิบ เอ็ม นะครับ น้อยนะครับ วันนี้ อืม วันนี้ก็ มาเล่นเกมอะไรดี เล่นอะไรดี เล่นซูก้ารัดดีกว่านะครับ เล่นซูก้ารัดดีกว่า ก็โค้ดรอดูท้ายคลิปได้นะครับ โอเค ก่อนที่จะไปเริ่มนะครับ ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะเกมนี้ไม่ได้เป็นเกมเล่นฟรีนะครับ ทุกคนไม่เกี่ยวกับเว็บพนันนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยดีกว่า คัดจมูกอะจมูกตัน เสียงแปลกๆก็ขอโทษนะครับ เราเล่นเบ็ดเยอะไม่ได้นะ ต้องเบ็ดสี่หมื่น สี่หมื่นนี่มันก็พอได้อยู่ แยกไม่ออกอะ สีแดง สีอะไรอะ เฮ้ยอะไรอะ สีแดงเนี่ยได้ สีเขียวต่อเลย ม่วงไป เฮ้ย ยังไงต่อ ไงต่อครับในวันนี้ โอ้โห ไม่ไหลเลย สวยไหลอีกเด้โห ไหลไป ไหลไป โอ้โห อย่างนั้น โอ้โห สีแดงแล้ว สีอะไรต่อ ขอน่ะ สามสิบเก้าล้านก็ได้เนี่ย เอาให้เหมือนเขาเนี่ย แมวก็ได้ร้อยล้านอ่ะ แมวก็ได้พันล้านอ่ะ สวย สวยดิ สีทองลงมาสวยอย่างนั้นแหละ มันต้องงั้นดีกว่าแล้ว เกตเตอร์ลงมาขวางทำไมเนี่ย เกตเตอร์กี่ตัวนะเกมนี้ลืมไปละ จ่ายมา จ่ายมาอีก ไหล ไหลไปดิ โอ้โห ไหลเปล่า ไม่น่าแฮะ อันนี้ต้องไหลแล้ว ไหลดี โอ้ คอมโบคอมจอยหน่อยสิ โชว์ไปลูก เอ้า ฮึม ไม่จ่ายจริงๆเลยแฮะ ต่อดิต่อต่อต่ออู้ ไม่มันเลย ขอมันมันหน่อย ไม่ได้เจอมันมันมานานแล้ว ได้อยู่ ดีนะยังไหล ขอฟรีเถอะ จังหวะเนี้ย ขอฟรีที่มันไหลๆอ่ะ แบบบึ้มบึ้มบลึ้มเพิ่ม รู้แล้วว่าชะตากรรมเป็นไงอ่ะ น่าจะหมดเหมือนเดิม ลงมา เหลือหก เอ็ม แล้วอ่ะ เมื่อไหร่มันจะมา มันนานเกินไป สวยโอ้ โอ้ ขัดใจวัยรุ่นจัด โบโบ อุ้ยไหลไหลไหล โอ้โห ไม่น่าพูดเลย ลองไม่พูดดูดิ ไม่น่าเกี่ยวฮะ ได้อยู่ได้อยู่ เหลืออีก เอ็ม หนึ่ง ลุ้นว่าฟรีเกมจะเข้าเปล่า ฟรีเกมสามตัวไม่ได้ใช่จะได้ง่ายๆนะ ได้ยากจัด ไม่ทนแล้วเว้ย มาเด หมดก็หมด เฮ้ยขอไหลๆหน่อย โอ้โห แย่เลย ลงมา อุ้ยได้สองแสนยังไงอะยังไงอะ กาเบา กาเบา กาเบาน้อง กาเบามาเลยเดี๋ยวนี้ มาเดี๋ยวนี้ เฮ้ยไม่น่าหาเลย แย่จัดฟรีเกมไม่มีเลยนะเกมเนี้ย มันหายไปไหนหมดวะ มันไปทำอะไรกันหมด โอ้ย มาดูโค้ดดีกว่าทุกคนหมดแล้ว อืม เลขศูนย์นะครับ Z H นี่นะครับทุกคนโค้ด P H ศูนย์ศูนย์นะครับ ไม่ใช่ตัว O นะ W X สาม Z H นะครับ ไป ถ้าใครดูไม่ทันก็ย้อนคลิปไปดูได้ครับผม ก็ถ้าครับนี้คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ด้วย Subscribe ด้วย บ๊ายบาย